สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวมังกรกันค่ะว่า ดวงเนื้อคู่ของคุณจะมาตอนไหน การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาวราศีมังกรที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเป็นดวงของคุณเอง สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธองค์ปู่ฤาษีร้อยแปดองค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีมังกร ดวงเนื้อคู่ของคุณจะมาตอนไหนได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมังกรด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาดูสิคะว่า ดวงชะตา ความรัก ดวงเนื้อคู่ของคุณนะ จะมาตอนไหนนะคะ ชาวราศีมังกรดวงเนื้อคู่จะมาตอนไหนคะ โอ้ ชาวราศีมังกรนะคะ หกไม้เท้า Six of Wands นะคะ ชาวราศีมังกรคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย ปรับตัวได้เก่งนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ หรือหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ย เอ่อ อยู่ในหน่วยงานนะคะ อยู่ในหน่วยงานหรือว่าอยู่ในสายงานนั้นๆที่คุณทำเนี่ย มามากกว่าแบบ สิบถึงสิบห้า ปี หรือบางคนอยู่เป็น ยี่สิบ ปีเลยก็ได้นะคะ ทำงานที่ไหน ทำงานที่นั่น ทำงานค่อนข้าง นานนะคะ ในสายงานที่ทำนะ หรือว่าในธุรกิจที่ทำ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการในศาสตร์ หรือว่าธุรกิจการงานที่คุณทำนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในเรื่องของธุรกิจการงาน นะคะ หกไม้เท้าช่อมะกอกอ่ะคือไพ่ ประสบความสำเร็จไพ่วิกตอรี่ไพ่ความ ไพ่มีความชัยชนะนะคะ หรือว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างล้วนแล้วแต่ได้จากความสามารถของคุณทั้งนั้นนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ไม่ได้แบบว่าโชคช่วยอะไรเลยนะ ฝีมือล้วนๆนะคะ บางคนอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานราชการก็ได้นะ ชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ทำงาน ในที่เดิมๆนะ หรือว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนการเปลี่ยนงานสักเท่าไหร่นะ เด็กถือไม้เท้า คุณเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมาก มังกร นะคะ ปรับตัวได้เก่ง บางคนไปทำงานต่างประเทศ เรียนเมืองนอกนะ หรือบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ได้ เด็กถือไม้เท้า คุณนะเป็นคนที่เด็กอยู่เสมอ เป็นคนที่ดูเหมือน เป็นคนที่แบบอายุน้อยอะนะคะ อายุน้อยคืออ่อนกว่า อ่อนกว่าวัยนะคะ เป็นคนที่ดูเด็กดู มีเพื่อนเด็กๆ หรือว่าอยู่กับเด็กๆได้อย่างไม่ขายหน้าเลยนะนะคะ เขาก็จะคิดว่าคุณแบบ อา อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าเป็นเจนเดียวกันน่ะ คุณเป็นคนปรับตัวได้เก่ง นะคะ เด็กถือไม้เท้าคือเก่งฉลาด ปรับตัวเร็วนะคะ หลายๆคนเนี่ยไปเรียนต่างประเทศไปเรียนต่างจังหวัดก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ เอ่อ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมังกรนะ อัศวินเหรียญ โอ้โห เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะ มังกรเนี่ย เวลารักใครเนี่ยทุ่มเท รักหมดใจนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากนะคะ ชาวมังกรมีเดวิลนะ คุณเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มาก เป็นคนมีเสน่ห์หรือว่ามังกรหลายๆคนเนี่ยแบบ เอ่อ เจอใครในช่วงวัยรุ่นหรือว่าในช่วงแบบ วัยค้นหานะ มังกรคุณจะแบบมีแฟนเยอะ นะคะ มีแฟนเยอะหรือว่าไปเกี่ยวพันอะไรที่ เกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมังกรนะ คุณเป็นคนค่อนข้างมีแฟนเยอะ แล้วก็พื้นดวงของคุณขึ้นแบบนี้นะคะ คุณเนี่ยอาจจะไปเป็นมือมือที่สามของใครได้ด้วยโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์เนี่ย นะคะ ชาวมังกรนะ อย่าหวังที่แบบว่าจะแบบ พบเจอรักครั้งแรกอะไรอย่างนี้แล้วได้เลยอยู่กันจนถึงทุกวันนี้นี่เป็นไปได้ยากนะคะ ส่วนใหญ่ชาวมังกรถ้าคุณมีแฟนตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นก็มักจะเลิกไปนะคะ นะ ช่วงแบบว่า popular ช่วงแบบ puppy love อ่ะ เออ ช่วงนั้นคุณกำลังฮอตอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบมีแฟน หรือว่ามีคนเข้ามามากหน้าหลายตามากเลย หรือคุณผู้หญิงคุณก็จะเจอคุณผู้ชายที่แบบ ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้มากๆ มังกรนะคะ ในทางกลับกันถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจ้าชู้อ่ะ นะ จะมีแฟนเยอะในช่วงวัยรุ่นน่ะนะคะ มีแฟนแบบเปลี่ยนแฟนไม่ซ้ำหน้าเลย นะ ในช่วงวัยรุ่นวัยเด็กวัยละอ่อนวัยอยากรู้อยากเห็นวัยค้นหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไปถามถึงเลยนะ ความรักที่แท้จริงความจริงใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอเขาหลอกคุณคุณหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ย เจอกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ช่วงประมาณ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยนะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นช่วงที่แบบว่า ทำใจนะคะ เจอก็อกหัก มีแฟนก็ถูกทิ้งบ้าง หรือว่าคุณทิ้งเขาบ้าง เขาทิ้งคุณบ้างอะไรอย่างนี้นะ ชาวราศีมังกรนะคะ เจอ เจอคนที่แบบมีแฟนแล้ว หรือว่าคุณก็มีแฟนแล้วก็ไปทำให้แฟนตัวเองอกหักได้เช่นเดียวกัน คุณจะเริ่มที่จะมีความรักที่ดี ความรักที่ใช่เนี่ย นะ ตั้งแต่ช่วงอายุ เอ่อ ประมาณนะ ชาวราศีมังกรจะเกณฑ์ช่วงอายุคุณนะคะ ต้องแบบ สามสิบ กว่าไปแล้ว นะคะ สามสิบห้า ไปแล้ว นะ บางคนแต่งงานแล้วก็เลิกได้นะ ชาวมังกร ช่วงที่คุณต้องระวังนะ ช่วงวัยรุ่นแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วช่วงหนึ่งอีกช่วงหนึ่งต้องระวังคือช่วงอายุประมาณ สี่สิบ นะคะ ถ้า สี่สิบ ยังไม่เลิก อ่ะ ก็ถือว่าสามารถที่จะครองรักอะไรกันได้ แต่ถ้า สี่สิบ เนี่ย แล้วมี จับได้ว่าแฟนมีใครนะคะ หรือว่าตัวของคุณเองไปปันใจให้ใครก็เป็นได้นะคะ ชาวราศี มังกรนะคะ แนวโน้มของชาวมังกรเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะได้คนมีตำหนิ ได้คนที่มีแฟนแล้ว หรือว่าได้คนที่เคยแต่งงานมาแล้วก็ได้ นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงจังหวะโอกาสที่ดีของคุณน่ะ มีแฟนมีคู่ครองคนรักเนี่ยคือ สามสิบ กว่าไปแล้ว แต่ช่วง สี่สิบ ต้องระวัง นั่นเองนะคะ ระวังในเรื่องของ มือที่สาม ในเรื่องของ การจับได้นู่นนี่นั่นนะคะ หรือตัวคุณเองเผลอไผลไปก็ได้นะ มังกรนะคะ จะไปโทษคู่ของเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าตัวเราอะ ตัวเราก็เช่นกัน เช่นเดียวกันนะคะ ต้องระวังให้ดีนะ แต่ถ้าใครแต่งงานช้าได้ยิ่งดีนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าคุณแต่งงานช้าได้ยิ่งดี ยิ่งแบบว่าช่วง สี่สิบ กว่าไปแล้ว เออ นะคะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก อะไรอย่างเงี้ย จะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ เออ บางคนอาจจะบอกแก่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะ นะคะ แต่งงานไม่ต้องรีบนะคะ ชาวราศีมังกรก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณแต่งเร็วก็เหมือนที่บอก แต่งเร็วมันก็จะต้องมีอันเลิกราได้ แต่งเร็วก็ไม่ใช่นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ แต่พอเวลาคุณเจอแล้ว เขาคนนั้นจะเป็นคนที่เข้าใจคุณมากที่สุดนะคะ แล้วคุณก็จะมีลูกดีๆด้วยนะ ชาวราศีมังกรลูกคุณก็จะเป็นอภิชาติบุตรเลยนะ คุณก็จะให้กำเนิดลูกที่ดีที่น่ารักสำหรับคุณแล้วก็เขาหรือว่าเธอคนนั้นนะคะ ชาวราศีมังกรก็ขอให้ชาวราศีมังกรพบเจอความรักดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ